สวัสดีค่ะ สวัสดีคนฟังทุกคนนะคะ จำนวน หนึ่งแสนแปดล้าน <laughs> ค่ะ วันนี้นะคะจะมาโปรโมทนิยายของเราเองนะคะ ชื่อว่าเสน่ห์จันทร์เป็น Mpreg นะคะ เกี่ยวไอแนวผู้ชายท้องได้เป็นแฟนตาซีพีเรียดไทยนะคะ เรื่องนี้ก็จะเกี่ยวกับย้อนอดีต ไปแก้ไขอดีตค่ะ แล้วก็เอ่อตอนนี้นะคะยังมีถ้าคนไหนสนใจนะคะ ยังมีเล่มอยู่นะคะ ราคา สี่ร้อยหกสิบเก้า บาท รวมส่งแบบกล่อง แล้วก็ถ้าส่งแบบซองก็จะ สี่ร้อยยี่สิบสอง บาทนะคะ สรุปยอดแล้วก็สามารถโอนได้ที่ติดต่อได้ทุกช่องทางเลยนะคะ แต่ว่าถ้าสรุปยอดแล้วก็สามารถโอนได้บัญชีของสหฤทัยแมนมั่นเท่านั้นนะคะ แล้วก็เราจะมาอ่านโปรโมทประมาณ สิบ ตอนนะคะ แต่ว่ายังไม่มีวันที่แน่นอนว่าจะลงวันไหนค่ะ ส่วนวันนี้ก็จะได้บทที่สองก่อนนะคะ นี่ที่ขั้น <laughs> อวด อันนี้ก็คือพลัดนะคะ โอ้โอ้โอ้ลูกเขยคนโปรด ลูกเขยที่ดุที่สุดขนาดคนเขียนยังกลัวค่ะ แล้วก็น้องลูกจันทร์น่ารักหมุบหมิบ แล้วก็เพลิน เพลินของเราก็น่ารัก ชอบ ชอบทุกตัวละครเลยนะคะ แล้วก็โปสการ์ดนะคะ มีทุกคู่เลยนะคะ คู่รองก็จะมีหลวงนัจกร แล้วก็ดินนะคะ แล้วก็ชิดกวางนะคะ จินกวาง จินกวาง พ่อค้าวานิชของเรานะคะ พ่อค้าคนโปรด ที่ตอนแรกจะได้เป็นแค่ตัวประกอบ <laughs> บทที่สองนะเข้าสู่บทที่สองกันเลยค่ะ บทที่สอง เป็นตัวเองที่ไม่ใช่ตัวเอง พ่อนายยังไม่ฟื้นเลยขอรับ พระยาพรัตน์เหลือบตามองไพร่ที่มาแจ้งให้ท่านทราบเพียงคู่ แล้วจึงลดสายตามองกองงานที่ข้างค้างข้ารับรู้แล้ว มีสิ่งใดทำ พวกเอ็งก็จงไปทำเสีย ท่านกล่าวคำไม่ยินดียินร้าย พาให้บ่าวทาสที่ดูแลพ่อนายทั้งหลาย รู้สึกโล่งอกกันทั่วทั่ว ยกเว้นก็เพียงแต่อีเพลินที่เจ็บแทนนายของมัน พ่อนายหมดสติไปเป็นวันเช่นนี้ พระยาพรัตน์ก็มิได้รู้สึกรู้สาอันใด ท่านไม่ได้ใยดีอันใดพ่อนายเสียตั้งนานแล้ว พระรัตไม่ใคร่พอใจในตัวของเจ้าจันแต่เดิมอยู่แล้ว จะกล่าวให้ถูกความคือ พ่อมิสนใจผู้ใดเช่นชู้สาวเลยสักผู้ ท่านชอบการทำงานราชการเพื่อราษฎร มากกว่าต้องใส่ใจในเรื่องราวรักใคร่อันหาประโยชน์มิได้ เรียกได้ว่าถ้ามีตัวเลือกให้ตกแต่งกับงานการได้ ท่านคงจะแต่งขันหมากสู่ของานเข้าเรือนพญา โดยไม่คิดสิ่งใดให้มากความ ขุนหลวงจึงปูนบำเหน็จขุนนางน้ำดีของท่าน เป็นชายตั้งท้องได้ที่มีรูปโฉมงดงาม ด้วยความปรารถนาดี หวังเห็นพระรัตที่เปรียบดั่งน้องชาย มีครอบครัวเสียที จะได้ไม่หมกมุ่นกับงานจนหน้าอันหล่อเหลา เครียดขรึมอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน เจ้าจันเป็นชายท้องได้ที่งดงาม จนชายใดมองสบเป็นต้องรู้สึกหวั่นไหว แรกพบเจอกับพระยาพรัต เจ้าจันก็ปักใจมั่นกับชายยศสูงที่เก่งกาจ แลหล่อเหลาเสียจนใจคนตก คุณอยากให้คนที่ทำให้ใจตกก้มเก็บดวงใจขึ้นมาให้ แต่ก็มิเคยได้รับการแยแส ดวงตากลมโตที่มีนัยตาสีน้ำตาลสวย มองท่านอย่างหวานหยาด ใบหน้ารูปไข่สวยละมุนตา เสียจนมวลบุปผาสีจัดจางลงได้ แรกพบกับเจ้าจัน พระรัตเองก็สะดุดตา มีความพึงพอใจในรูปของเจ้าจันอยู่มาก หากพอผ่านเพลาไปสักระยะ ท่านก็เพียงแต่วางให้คนผู้นี้ มีหน้าที่แค่จัดการเรือนหลังที่ท่านไม่มีเวลาดูแลเท่านั้น คนผู้นี้มีจริตปั้นแต่งเช่นคนที่ท่านเคยเจอมาแล้วหลายรูปแบบ ท่านมิค่อยพึงใจในจริตเช่นนี้เท่าใดนัก แต่งกันมาเนิ่นนานถึงเพียงนี้ ยายยังต้องแยกเรือนกันหรือขอรับ เจ้าคุณพี่ เจ้าจันถือโอกาสที่พระรัตล่ำสุรามาคอเคลียร์สามีของตน คุณอยากเปลี่ยนข้าวสารให้เป็นข้าวสุกหนักหนาแล้ว แต่คนที่มีชื่อว่าผัวก็เพียงแต่ผินหน้าออกห่าง ดวงตาคมดุยิ่งดูดุดันน่ากลัวขึ้น เมื่อมีผู้อื่นมาสัมผัสกายโดยพลการ ข้าต้องการความเป็นส่วนตัว ท่านกล่าวคำเสียงเรียบนิ่ง แต่ใจคนฟังนั้นสั่นไหว เจ้าคุณพี่ทั้งดูน่าปรารถนา ทั้งดูน่าหวั่นเกรง คราแรกที่ตบแต่งเข้าเรือนมา เจ้าจันสุดแสนจะภูมิใจที่ได้ชายหล่อเหลา อีกทั้งยังเก่งกาจมาเป็นสามี หากนานวันเข้า ความอยากครอบครองก็ยิ่งครอบงำคุณไปเรื่อยๆ ไม่เคยได้ร่วมหอ ไม่ได้รับความใส่ใจ ก็ยิ่งพาให้จิตไหวหวั่น เป็นชาย เช่นใดจึงไม่ทำเรื่องเช่นนั้นเลย พระรัตมิใช่คนที่ดูมีปัญหาเรื่องเพศ ท่านเป็นชายที่สุขภาพดีมาก อีกทั้งยังแข็งแกร่ง หรือท่านจักไม่พึงใจในชายแต่สนใจในอิสตรี มันผู้ใด ในตาใสพลันเปลี่ยนเป็นกราดเกรี้ยว แสงสีส้มลบต่ำลับเหลี่ยมเขา ทิวาพลันเปลี่ยนเป็นราตรี หรีดหริ่งเรไรหวิดระงมสมกับอากาศยามนี้ที่ช่างแล้ง แต่ก็ยังมีสายลมเรื่อยเฉื่อย พัดโกรกเรือนที่เงียบเหงาของเจ้าจันทร์ เพลินค่อยๆชุบน้ำเช็ดตัวให้คุณของมันอย่างขมักเขม้น ผิวพ่อนายขาวเนียน มีสัมผัสที่นุ่มมือ พาให้เพลินรู้สึกเสียดายนัก ที่พญาไม่เคยแตะต้อง มิเช่นนั้นคุณของมันก็คงมีสุขมากกว่านี้ ลูกจันทร์ฟื้นตื่น รู้สึกปวดเมื่อยไปทั้งตัว โดยเฉพาะตรงศีรษะที่ปวดตุบเสียจนไม่อาจลืมตาขึ้นมาได้ ในทันทีที่รู้สึกตัว ร่างเล็กพลิกกลายตนอย่างเริ่มกระสับกระส่าย พาให้เพลินละมือด้วยความยินดี พ่อนายฟื้นแล้ว เสียงที่ดูตื่นตกใจนั้นฟังไม่ออกว่ากำลังดีใจหรือว่าเสียใจอยู่กันแน่ ลูกจันทร์ลืมตามองคานด้วยความรู้สึกพร่าเบลอ หางตายังชื้นด้วยหยาดน้ำ เขายังหายใจได้ และยังมีความเสียใจอยู่ ไม่ตายแต่ก็ไม่ได้อยู่ในที่แห่งเดิม ลูกจันทร์ค่อยๆลุกขึ้นนั่งอย่างมึนงง สวยจัง สายตาของลูกจันทร์บังเอิญสบเข้ากับคนในกระจกที่ตั้งห่างออกไป ใบหน้านี้ละม้ายคล้ายลูกจันทร์เหลือเกิน แต่สวยตึงสายตากว่ามาก เป็นเช่นใดบ้างเจ้าคะพ่อนาย เพลินถามนายอย่างระวังด้วยกลัวว่าคุณที่ยังเจ็บอยู่อาจจะเกรี้ยวกราด คนใกล้คงไม่วายจักได้เจ็บตัวก่อน หิวน้ำ จะรู้สึกว่าลำคอแห้งผาก เพลินได้ยินเช่นนั้นก็กระวีกระวาดไปหาน้ำมาให้คุณ ลูกจันทร์ค่อยๆจิบน้ำและเพ่งพินิจคนที่ช่วยเขาตั้งแต่ลืมตาตื่น หญิงตรงหน้าเป็นสาวน้อยหน้าชะแล่มคง คงวัยคงไม่เกินสิบเจ็ดขวบปี ลูกจันทร์ไม่ได้ขึ้นสวรรค์ ไม่ได้ลงนรก แล้วก็ไม่ได้เกิดใหม่ แต่ย้อนอดีตกลับมาเป็นตัวเอง อัศจรรย์อยู่นะ แต่จะให้เขากลับมาทำไมกัน ลูกจันทร์ทอดถอนใจ เขาอยากลืม ไม่รู้ว่าตอนนี้เจ้าจันทร์ได้ลงมือฆ่าคนไปแล้วหรือยัง หากก็พอจะเดาได้ เรือนหลังนี้เงียบเหงาเพราะคงไม่มีผู้ใดอยากอยู่ใกล้คนใจเหี้ยมโหดเช่นเจ้าจันทร์ เสียงบนเรือนเงียบเหงาวังเวงต่างจากรอบนอกที่มีเสียงอึกทึกครึกโครมดังแว่ว ไอ้ทิดมันวิ่งหน้าเริดมาแจ้งข่าวป้าผินแม่ของบัวผันว่าพ่อนายฟื้นแล้ว ป้าผินดันตัวบัวผันที่ตัวสั่นเทาให้หลบซ่อนตน พ่อนายฟื้นแล้ว เอ็งจงเก็บงำตนให้จงดี ป้าผินใจสั่นเฝ้าสวดมนต์อ้อนวอนว่าให้พ่อนายที่ฟื้นตื่น จงอย่าได้เรียกหาบัวผันเลย ฟื้นแล้วหรือ พระรัตน์พึมพำรับข่าว ช่วงเวลาสองวันนี้ พระรัตน์รู้สึกว่าเรือนของท่านสงบเรียบร้อยดีจนน่าเสียดายที่ความสงบนี้จักหายไป หากรู้ว่าตั้งชายผู้หนึ่งให้มีอำนาจในเรือนแล้วจักมีเรื่องน่าปวดหัว ท่านก็จะปฏิเสธน้ำใจของขุนหลวงแบบบัวไม่ให้ช้ำไปเสีย เจ้าจันทร์พ่อนายของเรือนพญาพรัตน์ทำหน้าที่ไม่ดีอย่างยิ่ง แต่งเข้าเรือนมาก็ไม่อาจปกครองคนจำนวนมาก ทั้งยังใช้แต่อารมณ์อยู่ร่ำไป การปกครองคนอย่างไร้เมตตาของเมียอันทรงพระกรุณา พระราชทานนำพาให้พระรัตน์ที่มีงานการเยอะอยู่แล้วต้องหัวปั่น เจ้าจันในสายตาพระรัตน์เป็นคนสวยเพียงรูปแต่ไม่มีกลิ่นหอมเอาเสียเลยอย่างแท้จริง อุบัติเหตุนี้เหมือนจะเป็นโอกาสอันดีที่ทำให้ท่านเขี่ยตัวปัญหาไปเสียให้พ้นจากเรือนของท่าน ท่านจึงสั่งให้หมอโฮงยาไปดูอาการเป็นพิธี ไม่ได้บอกให้รักษา และไม่มีอาการร้อนรนใดให้ใครเห็น การทำเช่นนี้ยิ่งชัดแจ้งว่าพ่อนายมิได้อยู่ในสายตาของท่านเลยสักน้อย พระรัตน์รู้สึกว่าเจ้าจันทำตัวน่าละอายเหลือจะทนแล้ว เป็นถึงชนชั้นสูงกลับตบตีบ่าวไพร่ด้วยตนเองจนพลาดล้มหัวกระแทกเจ็บหนักเองเช่นนั้น พระรัตน์ทอดถอนใจ ช่างเถิด โอกาสไม่ได้มีเพียงแค่หนเดียว กับคนที่หยาบช้าเช่นนั้น สักวันก็คงแพ้ภัยตนไปเอง พระรัตน์ได้เพียงแต่หวังว่าคงต้องทนอีกแค่ไม่นาน ลูกจันหาวอด สามวันแล้วที่ฟื้นขึ้นในร่างเจ้าจัน วันๆเขาเห็นแต่หน้าของเพลิน ตื่นขึ้นมากินของกินในสำรับแล้วก็นอน บรรยากาศแบบนี้ไม่ค่อยต่างจากตอนที่เขานอนในโรงพยาบาลเท่าไหร่ แค่ทุกอย่างรอบตัวดูสบายเพราะมีต้นไม้น้อยใหญ่แทนตึกรามบ้านช่องสุดลูกหูลูกตา ภาพในหัวของเจ้าจันค่อยๆไหลมาให้ลูกจันเห็นภาพทีละฉาก ย้อนอดีตมายุคนี้เขาก็ยังเป็นผู้ชายที่ท้องได้เหมือนในโลกเดิมเป๊ะ โลกที่ลูกจันจากมาผู้ชายก็ท้องได้เหมือนกัน แต่ลูกจันไม่เคยคิดว่าเขาจะสร้างครอบครัวกับใคร ร่างกายของเขาเจ็บป่วยออดออดแอดแอด ถ้ามีสามีก็คงอุ้มลูกให้สามีไม่ได้ ต่างจากร่างกายนี้ที่สมบูรณ์แข็งแรงมาก ตั้งแต่เข้ามาอยู่ในร่างกายนี้แล้วหัวหายเจ็บ ลูกจันก็กระโดดโลดเต้นอย่างลิงโลด โดยมีสายตาของเพลินที่มองดูด้วยสีหน้าพิลึก พ่อนายลงมาเถิดเจ้าค่ะ เพลินกล่าวกับพ่อนายอย่างอ่อนใจ ตั้งแต่คุณฟื้นกิริยาก็ต่างไปดูอยากรู้อยากเห็นไปเสียทุกอย่าง และ ซนขึ้น ต่างไปจากอากัปเดิมราวกับเป็นคนละคน ลูกจันตอนนี้อยู่บนต้นมะม่วงที่มีผลดกเต็มต้น ห่างจากเรือนของเจ้าจันไปมาก ไม่มีใครคาดว่าจะได้เห็นคุณหนูลูกจันปีนต้นไม้ ยิ่งกับพ่อนายยิ่งไม่มีผู้ใดคาดว่าจะพบเหตุเช่นนี้ เดี๋ยวขออีกหนึ่งลูกนะเพลิน ลูกจันอยากกินมะม่วงน้ำปลาหวานเลยลองปีนต้นมะม่วงและเพิ่งค้นพบว่าตัวเองก็ปีนต้นไม้เก่งใช้ได้ ได้มะม่วงสมใจก็พยายามจะปีนลง แต่พอก้มหน้าใจก็หวิว ต้นมะม่วงที่ตอนปีนขึ้นรู้สึกว่าไม่สูงเท่าไหร่ พอมองลงไปกลับดูสูงเหมือนกัน ลูกจันเชิดหน้าไต่ลงจากต้นมะม่วงอย่างทุลักทุเล กล็อกเสียงอะไรน่ะ พ่อนายระวังเจ้าค่ะ เสียงของเพลินดันลั่นแต่ไม่ทันเสียแล้ว กิ่งไม้ที่ลูกจันเหยียบหักดังเปาะ มือเรียวพยายามคว้ากิ่งไม้ใหญ่ไว้แต่ก็กำพลาด เขาหลับตาปีรอรับแรงกระแทก สูงในระดับนี้เขาคงไม่น่าได้ตายอีกรอบ แต่ก็คงจะเจ็บหนักอยู่เหมือนกัน ฟึบ ดูเหมือนแรงกระทบจะไม่หนักหนาเท่าไหร่ ลูกจันลืมตาขึ้น สบกับดวงหน้าคมคายที่อยู่ในระยะประชิด อย่างกับละคร เขาตกอยู่ภายใต้อ้อมแขนของผู้ชายคนหนึ่งที่ตัวสูงมากๆ ตายแล้ว เพลินยกมือทาบอกหลับตาปีอย่างใจจะวายเสียให้ได้ เมื่อเห็นพ่อนายตกจากต้นมะม่วง หลวงนัจกรมองคนผิวนุ่มที่อยู่ในอ้อมแขนด้วยอาการตกตะลึง คนในอ้อมแขนมีใบหน้ารูปไข่ คิ้วโก่ง จมูกโด่งรั้น ปากอิ่มสีสด และตาสองชั้นกลมโต ในตาสีน้ำตาลสวยดูตื่นตระหนก พาให้คนมองศพรู้สึกว่าน่าเอ็นดูเป็นอย่างยิ่ง เกี่ยวใจท่านให้กระตุกได้ตั้งแต่แรกพบ ลูกจันขยับกายตนอย่างขัดเขิน พาให้คนโอบอุ้มคลายกำลังที่จับลงอย่างนิ่มนวล ขอบน้ำใจขอรับ ยืนตัวตรงดีๆได้แล้ว ลูกจันก็ประนมมือยกขึ้น ค่อมศีรษะลง หัวแม่มือจดปลายคาง ปลายนิ้วแนบจมูก ไหว้คนที่ดูจะอายุเยอะกว่าอย่างอ่อนช้อย ลูกจันเป็นคนที่มือไม้อ่อนมาตั้งแต่ไหน ด้วยความเป็นคนในตระกูลเก่าแก่ ถึงจะติดเล่นอยู่มาก แต่กิริยามารยาทก็งามนัก พาให้หลวงนัจกรที่รับไหว้ยิ่งรู้สึกดีเป็นอย่างมาก หลวงนัจกรเพิ่งย้ายจากหัวเมืองมาพระนคร ได้มาเยือนเรือนข้าราชการชั้นผู้ใหญ่คราแรก ก็เจอเรื่องดีเสียแล้ว เห็นคนไม่กล่าวคำใดออกมาสักความก็พาให้ลูกจันรู้สึกเก้อกระดากในความเปิ่นของตัวเอง แถมตอนนี้สภาพก็คงจะดูไม่จืดเพราะหัวมีแผลเลยยังไม่ได้สระผมมาตั้งหลายวันแล้ว ขอตัวก่อนนะขอรับ จันเร่งจูงมือเพลินกลับเรือนผ่านหน้าคนที่ยังคงจ้องมองตนเหมือนยังเคลิ้มจนลับสายตา หอบหิ้มมะม่วงพร้อมคำบ่นของเพลินที่ตอนนี้กล้าต่อว่าจันไปตลอดทาง รู้แล้วน่า ต้นไม้ก็จะไม่ปีน อย่าบ่นกันนักเลย มาถึงเรือนตั้งท่าจะกินมะม่วง ก็นึกได้ว่ายังไม่มีน้ำปลาหวาน มีแต่มะม่วง อยากกินมะม่วงน้ำปลาหวานก็ต้องมีน้ำตาล น้ำปลาพริก จันจึงให้เพลินพาเข้าครัว เพียงแค่พ่อนายก้าวเข้าในครัว เสียงคุยกันเจ้ยแจ้วก็พากันเงียบกริบ คนครัวทุกผู้หัวหดเมื่อมองเห็นพ่อนาย ร้อยวันไม่เข้า ก็ยังมีพันวันที่จะเข้ามาในครัวสินะ เสียงในครัวเงียบ กระทั่งป้าแจ่มที่โขลกพริกเสียงดังสนั่นครัวน่าอร่อย ยังละมือจากครกด้วยตกใจ ลูกจันที่เห็นคนแตกตื่นขนาดนั้นก็หน้าซีด เมื่อนึกถึงพฤติกรรมของเจ้าจันก็เหมือนจะหัวเราะไม่ได้ ร้องไห้ไม่ออกขึ้นมา ตามสบายจ้ะ ลูกจันยิ้มแหย เดินตัวรีบๆ ก้มหลังต่ำผ่านผู้หลักผู้ใหญ่ เพื่อไปเอาชามตักพริกน้ำตาลน้ำปลาแล้วก็รีบเผ่นออกจากครัวโดยเร็ว พาให้คนในครัวมองหน้ากัน เอ็งมองข้า ข้ามองเอ็ง แล้วก็พากันมองที่ประตู ฝันหรือ เมื่อกี้พ่อนายกล่าวว่าตามสบาย แถมลงท้ายด้วยจ้ะ เช่นนั้นหรือ ก้มตัวผ่านคนเสียอีกด้วย ภาพเมื่อครู่ต้องเป็นอุปทานหมู่เป็นแน่กระมัง เสียงแปลกๆที่ดังมาจากเรือนของเจ้าจันพาให้คนที่ได้ยินเสียงผะแผ่ว หูแดงและสงสัยหนักหนา พระยาพลัดทำงานบนเรือนใหญ่ ยายเรือนของพ่อนายจึงได้มีเสียงแปลกๆ แว่วดังมาเพียงนี้กัน คนฟังที่ไม่ใคร่จะชอบใจพ่อนาย รีบแจ้นไปแจ้งพลัดทันควันเพื่อให้ทันต่อเหตุการณ์ สบายใจได้เพียงไม่กี่วันเท่านั้นโดยแท้ พลัดก้าวเดินขึ้นเรือนเจ้าจันไม่รู้เลยว่าเมียท่านเล่นเล่ห์อันใดขึ้นมาอีก ก่อนจะชะงักเมื่อภาพที่เห็นไม่เป็นอย่างที่ขั้นคาดเดาไว้ ท่านคิดว่าจะเจอเมียจอมสร้างปัญหาแต่งกายงดงาม แย้มรอยยิ้มยั่วเย้าต้อนรับ ไม่ใช่เห็นคนที่แต่งกายด้วยแพรนอนหัวมันยุ่ง นั่งน้ำมูกไหลกินอันใดสักอย่างอยู่บนพื้นกระดานกับทาสเช่นนี้ ฮ่า ลูกจันพัดโบกความร้อนออกจากหน้า ถึงแม้ว่าไม่ได้ช่วยเท่าไหร่ เผ็ดก็เผ็ดแต่หยุดกินไม่ได้เลย เขาอยากกินของเผ็ดให้สะใจแบบนี้มานานมากแล้ว แต่ติดปัญหาสุขภาพ คราวนี้มีโอกาสได้ทำให้สาแก่ใจเสียที หะ ผะเผ็ดจังเลยเจ้าค่ะ รู้ทั้งรู้ว่าเครื่องจิ้มนี้มีรสเผ็ดร้อน แต่เพลินก็หยุดไม่ได้ พาให้ทั้งนายและบ่าวหน้าแดงปากแดง ซีดซาดกันอยู่สองคน ทำอันใดอยู่ เสียงที่กล่าวเป็นปกติ ทุ้มทรงอำนาจ พาให้สายตาคนที่พยายามจิ้มตรงน้ำตาลที่ยังไม่ละลายให้ติดมะม่วงมากที่สุด ต้องละสายตาจากมะม่วงไปจ้องต้นเสียง เพียงสบตาก็เหมือนมีกระแสอะไรอย่างหนึ่ง แล่นสู่กลางใจของลูกจันทร์ ชายในตาดุมีใบหน้าครามคม จมูกโด่งเป็นสัน ปากหนาอยากได้รูป ผิวสีแทน หล่อจนลูกจันทร์แทบร้องกรี๊ด แต่ร้องไม่ได้เดี๋ยวดูเสียอาการ ลูกจันทร์วางมะม่วงในมือลงอย่างประหม่า พญาท่านนี้หล่อมาก พญาพรัตสามีของเจ้าจันทร์ ตอนนี้คือสามีของเขาด้วย ชายผู้นี้เป็นผู้ที่ครอบครองดวงใจของเจ้าจันทร์ทั้งสี่ห้อง แต่ในใจของลูกจันทร์ที่มีสมาร์ทโฟนเป็นเครื่องคู่ชีวิต มีเกอเกอครอบครองอยู่ในใจสองห้อง อีกช่องเอาไว้ใส่โอปป้า ส่วนช่องเล็กๆแบ่งให้ชายไทยหล่อเหลาหน่อยนึง ไม่อยากจะเอ่ยว่าคนตรงหน้านี้คือสเปค เวลาลูกจันทร์หาหนังย้อนยุคดูอยู่เหมือนกัน หล่อกว่าพระเอกที่เคยดูมากๆเลยด้วย รู้สึกเหมือนถูกหวยเหมือนกันนะ ย้อนเวลามาไม่ทันจีบก็ได้แต่งแล้ว สามีงานดีจนอยากเอากลับไปอวดคุณพ่อคุณแม่ เสียแต่สามีดูดุมากไปหน่อย กินมะม่วงขอรับ ลูกจันกล่าวพลางปาดคราบน้ำจิ้มที่เลอะขอบปาก พลัดขมวดคิ้ว ยายจึงทำเสียงเสียประหลาด บ่าวทาสพากันกล่าวขวัญว่าเจ้าทำสิ่งพิสดารอยู่บนเรือน เผ็ดขอรับ ลูกจันรู้สึกลิ้นบวมพยายามจัดการกับน้ำลายในปาก พาให้พลัดมองด้วยสายตาประหลาด เจ้าดูแข็งแรงไวเหลือเกินนะ ดวงตาคมที่ทอดมองดูเหมือนเสียดายที่เขาไม่ได้เป็นอะไรเลย ความรู้สึกนี้ทำให้จันรู้สึกตื่นตระหนก ปกติแล้วสามีมักจะเฉยชาต่อเจ้าจัน ยิ่งเจ้าจันที่แต่งเข้าไม่เคยสร้างความสบายใจให้ ก็คงคิดอยากให้ตายไปให้พ้น ดูเหมือนเจ้าคุณพี่จะผิดหวังที่น้องไม่เป็นอะไรนะขอรับ ปากไวจนตะครุบปิดไม่ทัน ดวงตาคมดุของพระรัตยิ่งมีประกายประหลาด เอาเถิด ดูเหมือนว่าไม่ได้ทำอะไรพิสดารกว่าที่รับได้ กล่าวจบสามีก็เดินลงเรือนไป ไม่ถามไถ่สุขภาพสักคำ ลูกจันสบตากับเพิมตาปิบๆ ชาตินี้เขาทำชั่วไปขนาดนั้นเพราะหลงผู้ชายคนนี้เนี่ยนะ ไม่รู้ว่าทำไมเจ้าจันจึงหลงในรูปทองมาก แต่ไม่นำพานิสัยที่เฉยชาแบบนี้ มันไม่ได้สำหรับลูกจันเลย ใครจะวิ่งตามผู้แบบนี้ก็เอาแต่ ก็เอาแต่ไม่ใช่คนอย่างลูกจันแน่ๆ ในเมื่อฟ้าดินให้โอกาสจัน นวลก็บอกให้จันใช้ชีวิตให้ดี อย่างนั้นจันก็จะใช้ชีวิตให้ดี เริ่มจากการสำรวจบ้านนี้เมืองนี้ แล้วสร้างชีวิตใหม่ให้ตัวเองแบบที่ไม่ต้องอยู่ใต้ใคร จบบทสองนะคะ ถ้าสั่งหนังสือนะคะจะไม่ได้ปกใส <laughs> บอกไว้ก่อนนะคะ อันนี้ อันนี้คนเขียนหามาเองนะคะ ขอบคุณคนฟังที่ฟังกันมาจนถึงตอนนี้แล้วก็กดติดตามช่องด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดหัวใจกดไลค์ก็กดด้วยนะคะ แล้วก็ฝากลิสต์อะไรด้วยนะคะ ตอนนี้ยังมีนิยายที่ยังไม่จบแล้วต้องการไฟอีกเป็นจำนวนมากนะคะ สามารถเข้าไปให้กำลังใจเรื่องไหนที่สนใจก็เข้าไปกดใจไว้ แล้วก็ ถ้าอ่านอ่านแล้วชอบก็ส่งสติกเกอร์เป็นกำลังใจให้คนเขียนด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ